คู่แข่งความรักอาคาเนะปรากฏตัวแล้ว แล้วความรักระหว่างอาควากับอาคาเนะจะเป็นยังไง เรามาดูกัน เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมต่อ NEKO MIMI จะมาสปอยเนื้อหา เกิดใหม่เป็นลูกชิ้นตอนที่ 11 เป็นตอนสุดท้าย แต่ก่อนจะเข้าเรื่องสำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKO MIMI ก็สามารถสนับสนุนค่ามาม่าได้ที่ TrueWallet ตามภาพนี้เลย และท่านสามารถดูอนิเมะเรื่องนี้ได้ที่ BiliBili โอเคเข้าเรื่องหลังจากที่วงบีโคมาจิกำลังขึ้นแสดงนั้นก็มีชาวโอตะกลุ่มหนึ่งได้ไปชวนดูบีโคมาจิด้วยกัน แต่คนที่อยู่ตรงกลางนั้นเคยดูวงนี้แบบเก่ามาก่อน แน่นอนว่าคนข้างๆไม่รู้จักวงนี้เลย เพราะมันเก่าเกินไป คนตรงกลางก็เลยบอกว่าคงเอาชื่อวงเก่ามาใช้แหละ วงเนี้ยมันมีไอดอลตำนานที่ชื่อโฮชิโนะไออยู่ด้วย เป็นไอดอลที่เจ๋งสุดๆเลยล่ะ และแล้วก็ถึงเวลาการแสดง คนที่มาดูนี่ก็มาเยอะพอสมควร แต่ส่วนใหญ่แล้วจะมาดูเมมที่เป็นยูทูบเบอร์ซะมากกว่า โดยการวัดค่านิยมนั้นก็มาจากแท่งไฟ จากคนที่เชียร์นั่นเอง ของเมมก็จะเป็นสีเหลือง ของรูบี้ก็จะเป็นสีแดงตามแม่ของตัวเอง ส่วนของคานะจะเป็นสีขาว ซึ่งแน่นอนว่าสีเหลืองนั้นเยอะโคตรๆแดงมีอยู่นิดเดียว และแล้วเพลงก็เริ่มขึ้น ขณะที่ทั้งสามร้องและเต้นไปคณะก็เกิดความคิดแง่ลบอีกครั้ง เมื่อแสงสีเหลืองของเมมนั้นเยอะมากๆ ไม่มีสีขาวของคานะเลย เธอก็คิดว่าน่าจะให้เมมเนี่ยเป็น center จะดีกว่า ระหว่างที่ทั้งสามเต้นไป กลุ่มโอตะจากต้นเรื่องก็ได้ถามความเห็นจากคนที่ดูวงนี้มาก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง คนตรงกลางก็บอกว่าคนละเรื่องเลย แบบนี้ไม่ใช่วงบีโคมาจิหรอก วงนั้นน่ะมีดาวเด่นอย่างโฮชิโนะไอถึงเดินหน้าได้ นี่มันแค่จับเด็กกากๆมาทำวงเท่านั้นเอง แต่ทันใดนั่นเอง ไอคนที่พูดก็เห็นความเด่นในตัวของรูบี้ที่กำลังเต้นอย่างสนุกสนานทันที ถึงกับเห็นภาพซ้อนทับกับโฮชิโนะไอไปเลย พี่แกนี่รีบยกแท่งสีแดงขึ้นมาเชียร์เลย เมื่อเพลงที่หนึ่งจบลงคานะก็รู้สึกว่ารูบี้เนี่ยช่างเจิดจ้าจริงๆ น่าจะตกหัวใจใครบางคนได้แล้ว แฟนคลับก็น่าจะมากขึ้น เด็กคนนี้ต้องเป็นไอดอลตัวท็อปได้แน่คานะรู้สึกอิจฉารูบี้เหลือเกิน ใครๆก็มองแต่เด็กคนนี้ และเมื่อเพลงที่สองเริ่มขึ้นคานะก็ยิ่งฟุ้งซ่านหนักเลย เธอคิดจนไปถึงแม่ตัวเอง ผู้จัดการตัวเอง ต่างก็ทิ้งเธอไปตามๆกัน แฟนคลับก็เอาแต่ติดภาพลักษณ์ในอดีตของเธอคณะรู้สึกอยากให้มีใครบางคนเฝ้ามองเธอบ้าง แม้เธอจะตั้งใจทำงานอย่างสุดความสามารถ แต่ก็ไม่มีใครเลยที่เฝ้ามอง ขอแค่สักคนที่บอกต้องการฉันก็พอ และทันใดนั่นเองแสงสีขาวก็เปล่งประกายออกมาคนที่ชูนั้นไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นอาควานั่นเองสายตาที่ดำมืดของคานะก็เริ่มหดหายทันทีและท่านผู้ชมดูอาควาเชียร์เนี่ยเรียกได้ว่า character หลุดจาก image สุดๆทำเอาคณะกับเมมเนี่ยแทบหลุดขำกลางเวทีแน่ขนาดผมเห็นยังขำเลย ซึ่งอาควาก็ไม่ได้ถือแท่งสีขาวสีเดียวก็มีของเมมและรูบี้ด้วยขณะที่เห็นแบบนั้นเธอก็ตัดสินใจได้เธอจะทำให้อาควาเนี่ยยอมถือแท่งสีขาวให้หมดให้ได้จะทำให้นายหลงรักฉันให้ได้เลยนี่ก็คือการตัดสินใจของคณะและเมื่อการแสดงจบลงกลุ่มโอตะข้างต้นก็มีโอชิแต่ละคนทันทีและเมื่อถึงเวลากลับคณะก็ถามอาควาการแสดงของพวกเราเป็นยังไงบ้างอาควาก็เลยตอบกลับก็ดีสำหรับขึ้นการแสดงครั้งแรกคณะได้ยินก็หงุดหงิดเลยน่าจะชมมากกว่านี้อาควาก็เลยอธิบายที่ให้คะแนนน้อยก็เพราะว่าจากนี้ไปพวกคณะต้องแสดงคอนเสิร์ตที่ยอดเยี่ยมกว่านี้ถ้าให้คะแนนสูงตอนนี้มันก็น่าเสียดายสิมิยาโกะเห็นทั้งสองคุยกันก็รู้สึกโล่งใจที่ยอมคุยกันสักทีเธอก็เลยถามอาควาว่าอาคาเนะคนที่เล่นรายการด้วยไปได้สวยไหมอาควาก็เลยตอบไปเลยตั้งแต่งานเลี้ยงก็ไม่ได้เจอกันเลยมันก็แค่การแสดงเพื่องานเท่านั้นนี่นาคณะที่ได้ทราบแบบนั้นเธอก็เหมือนจะดีใจออกมาเลยเมื่อรู้ว่าอาควาที่คบกับอาคาเนะนั้นมันก็แค่งานเท่านั้นเองเธอก็เลยแซวๆว่ายังนายน่ะจะคบกับอาคาเนะได้ยังไงล่ะเนอะมันก็แค่การสร้างสีสันในรายการเท่านั้นเองนายอย่าเผลอจริงจังเชียวล่ะนี่แน่นี่แน่เมมที่เห็นรอยยิ้มของคานะเมื่อครู่บวกกับสถานการณ์ที่ทั้งสองไม่ค่อยคุยกันก็เริ่มเข้าใจแท้จริงแล้วคานะชอบอาควานี่เองและแอบหึงเพราะดันมีอาคาเนะเข้ามาเกี่ยวแถมยังคบกันอีกด้วยเมมที่รู้งี้ก็อวยไม่ถูกเลยจะเชียร์ใครดีนะ ตัดเช้ามาอีกวันคณะได้มาคุยเรื่องที่อาควาปลอมตัวเป็นปีแอยอนทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วยอาควาก็เลยสารภาพง่ายๆเลยเพราะเธอไม่ยอมคุยกับฉันนี่นะคณะนี่ก็แซวหนักเลยเรื่องแค่นี้เองนายถึงกับยอมใส่หมวกอึดอัดนั่นตอนวิ่งเลยเหรอสุดยอดอาควาก็เลยอธิบายเพิ่มว่าฉันอยากให้การแสดงน้องสาวไปได้สวยเท่านั้นเองก็เธอไม่ยอมฟังความเห็นฉันนี่นาหลังพูดจบอาควาก็เดินหนีทันทีคณะแม่งก็แซวหนักเลยจะเดินหนีเหรอซิคอนเขินเหรอเดินหนีน่ะเรียกได้ว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยเกรียนกันสุดๆรูบี้เห็นสถานะของทั้งสองก็เริ่มดีใจขึ้นมาเลยส่วนเมมที่เห็นความสัมพันธ์กับอาควาเมื่อครู่ก็แอบเชียร์อาคาเนะทันทีอาคาเนะต้องพยายามหน่อยแล้วนะ ตัดมาที่โปรดิวเซอร์คาบุรากิสักแป๊บตอนนี้เขาก็กำลังคุยกับซูมิอากิไรดะเลยซึ่งซูมิอากิไรดะก็ได้ลิขสิทธิ์ทำละครเวทีเรื่องโตเกียวเบดเป็นมังงะที่ขายดีที่สุดแถมยังได้คณะละครเวทีอย่างลาลาไลท์มาช่วยการแสดงด้วยซูมิอากิก็เลยจะเอาอาคาเนะเนี่ยมาแสดงด้วยแต่ปัญหาคือคณะละครเวทีนี้ไม่มีวัยรุ่นสักเท่าไหร่เขาก็เลยอยากให้คาบูรากิเนี่ยช่วยแนะนำให้หน่อยคาบูรากิก็แนะนำให้นั่นแหละกลับมาที่อาควากันต่อตอนนี้ก็กำลังเดทกับอาคาเนะเลยซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นการเดทในเรื่องงานต้องมีถ่ายรูปลง IG กันหน่อยเพื่อให้แฟนคลับรู้ว่ายังสนิทกันดีนะเมื่อถ่ายรูปอะไรเสร็จสับอาคาเนะก็ถามเรื่องการแสดงโตเกียวเบดเขาติดต่อไปบ้างหรือยังซึ่งแน่นอนว่าเมื่ออาควารู้ว่ามีคณะละครลาลาไลท์เข้ามาเกี่ยวเขาก็ตอบรับงานนี้ทันทีและที่สำคัญละครของทั้งสองก็เป็นตัวละครที่คู่กันด้วยอย่างอาควาเนี่ยแสดงเป็นโทกิอาคาเนะซายะฮิเมะโดยทั้งสองตัวละครนี้ก็จะเป็นคู่รักในบทกันซึ่งขณะที่อาควากับอาคาเนะคุยเรื่องบทละครกันไปอาคาเนะก็รู้สึกสงสัยคนที่แสดงคู่หูของโทกิเนี่ยจะเป็นใครและทันใดนั่นเองนักแสดงคนนั้นก็โผล่ออกมาคนที่แสดงบทคู่หูของอาควาหรือโทกินั้นก็คือคานะนั่นเองคานะที่เจอหน้าอาคาเนะปุ๊บก็สอนบทเรียนแก่เธอทันทีเลิกทวิตตามเวลาจริงได้แล้วนะแบบนี้ stalker จะตามมาได้นะส่วนอาคาเนะที่ได้รู้ว่าคานะได้เล่นบทคู่หูของโทกิปุ๊บก็บ่นใส่คานะเลยว่ากี่ปีแล้วนะที่ไม่ได้แสดงด้วยกันนึกว่าจะเลิกเป็นนักแสดงแล้วซะอีกตอนนี้เป็นไอดอลนี่นะคณะเลยสวนกลับไปเฮ้อจะให้หมกตัวอยู่กับบนเวทีทำแต่งานที่ไม่ได้เงินไปตลอดก็ไม่ได้หรอกจริงไหมจะว่าไปที่ดังจากรายการหาคู่ดังเพราะขายชีวิตส่วนตัวไม่ใช่หรอดีใจด้วยนะ อาควาเห็นทั้งสองคุยกันก็รีบถามรู้จักหรออาคาเนะก็เลยอธิบายว่ารู้จักสิอยู่วงการเดียวกันตั้งแต่เด็กแล้วอาควาก็เลยอยากให้ทั้งสองเนี่ยสนิทสนิทกันไว้แน่นอนว่าอาคาเนะปฏิเสธทำไม่ได้หรอกเพราะเมื่อก่อนสมัยเด็กคานะชอบแย่งบทละครเธอไปเธอเลยรู้สึกว่าการที่มาแข่งการแสดงกับเด็กอัจฉริยะอย่างคานะเนี่ยมันทำให้เธอพยายามหนักมากจริงๆแต่ถ้ามาแข่งตอนนี้ไม่แพ้หรอกสีหน้าเธอเนี่ยดูจริงจังและยันเดเละสุดๆอาควาเห็นก็รู้สึกว่านักแสดงเนี่ยไม่มีใครยอมใครจริงๆแต่ในขณะเดียวกันคานะก็จริงจังไม่ยอมแพ้เช่นกันนี่ก็เลยกลายเป็นการแสดงที่แข่งขันระหว่างนักแสดงเด็กอัจฉริยะอย่างคานะกับอาคาเนะนักแสดงละครเวทีอัจฉริยะ เมื่อเวลาผ่านไปอาควาก็นึกถึงคำพูดของโฮชิโนะไอขึ้นมาที่บอกว่ารูบี้อาจเป็นไอดอลก็ได้นะอาควาจะเป็นนักแสดงหรือเปล่านะทั้งสองจะโตมาแบบไหนกันนะอยากเห็นจังอาควาคิดได้ดังนั้นเขาก็จะรีบหาไอตัวบงการและแก้แค้นให้ได้ทันทีและนี่ก็เป็นเนื้อหาเกิดใหม่เป็นลูกชิ้นตอนที่ 11 ตอนสุดท้ายตอนจบสำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKO MIMI ก็สามารถสนับสนุนค่ามาม่าผมได้ที่ทัวเล็ตหรือตามภาพนี้เลยและก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe สำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า พลันส์อัลตร้า